จริง <laughs> ก็ถ้าท่านสังเกตนะเวลาผมพูดว่าแบบเดี๋ยวผมขอพิจารณาแป๊บหนึ่งนะผมจะหยุดนิ่งหมดเลยนะนิ่งหมดเลยถ้าเข้าฌานเนี่ยมันขยับไม่ได้นะ มันจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งมันจะดับไปหมดเลยแล้วมันจะไปเพ่งดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากดูที่ผมอยากดูนะที่ผมเรียกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาแป๊บหนึ่งนะก็คือแบบ ดูข้อมูลไงดูข้อมูลแล้วเป็นอะไรแล้วผมค่อยมาตอบ ถ้าท่านเป็นคนทั่วไปเป็นปุถุชนธรรมดาที่ไม่มีฌานอย่างเงี้ยหรือระดับจิตไม่ได้สูงกว่าผมเนี่ยท่านก็จะเห็นผมแค่แบบ นิ่งไปสักแป๊บหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ระดับสูงผมก็จะเห็นผม ในไลฟ์ว่าผมกำลังดูเรื่องอะไรอยู่เงี้ยนะ ก็ เราไม่สามารถ ดูสภาวะ ผู้ที่มีภูมิธรรมสูงกว่าตัวเองได้นะผมย้ำบ่อยมากเลยนะ ถ้าใครมาบอกว่าอาจารย์หงกำลังจิตไม่นิ่งอย่างเงี้ย <laughs> พวกนี้โม้นะมโนไปเรื่อยนะ ก็แล้วก็พอสำเร็จฌานสี่ผมก็ได้ที่หอนะนอนอยู่หอ แล้วก็พอสำเร็จเป็นพระอริยะเนี่ย ก็นอนอยู่บ้านนะ <laughs> นอนอยู่บ้านตื่นมาสำเร็จอย่างเงี้ย ก็งงเหมือนกันนะก็งงเหมือนกัน คือผมก็อยากถามอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะ ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับท่าน ถ้าผมเจอผมก็จะถามเหมือนกันนะ อาจารย์เข้าวิมุตติได้ตอนไหน <laughs> ตอนอยู่บ้านเลยหรือว่าอยู่ที่วัดอย่างเงี้ยนะก็อยากจะถามเหมือนกัน แต่อาจารย์วรพัฒน์สำเร็จฌานสี่ตอนอยู่วัดนะ คือท่านบวชได้13 วันน่ะสำเร็จฌานสี่เลยนะอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญ ทำได้เลยนะรวดเร็ว <laughs> บุญของท่านนะ ก็ เกินมา15 นาที <laughs> เวลาเกิดเรื่องมานี่แบบ10 กว่านาทีตลอดเลยนะพอมาดูเวลาทีเอ้า10 กว่านาทีแล้วเหรอ แล้วค่อยตอบคำถามมานะ มาดูคำถามวันนี้กันนะครับ ถ้าเจอคนที่ชอบข่มคนอื่นนี้จะปฏิบัติยังไงดีครับ ก็ไม่ต้องส่งจิตออกนอกครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็เห็นก็เห็นเฉยๆนะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์เขานะ คือแบบเห็นเขากำลังข่มกันก็เฉยๆอ่ะก็มันเป็นกรรมของเขาอ่ะ ถ้าเราเข้าไปยุ่งด้วยเรา ถ้าพูดแบบ เจ็บแสบนะเราก็เรียกว่าเข้าไปเสือกเรื่องเขา <laughs> เขามีกรรมต่อกันนะเขาก็ข่มกันอย่างเงี้ย ก็เราไม่มีกรรมกับเขาเราก็อยู่เฉยๆนะอย่าไปวิจารณ์เขาอย่าส่งจิตออกนอกนะ สมมุติเราเห็นเขากำลังข่มกันน่ะ พอเราจะวิจารณ์ปุ๊บให้ดูลมหายใจเลยดูลมหายใจแล้วก็เบรกมันไว้ตรงนั้นเลย ก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งอ่ะสังเกตนั่งดูเฉยๆสังเกตเฉยๆแล้วก็ดูความคิดตัวเองว่า มันจะวิจารณ์อะไรเขา ก็เรียนรู้นะเรียนรู้นะแต่ไม่เข้าไปยุ่งนะ ถ้าเรามองดูจิตปรุงแต่งของเราที่มันกำลังวิจารณ์อยู่อันนั้นไม่ใช่เรานะก็คือมันปรุงแต่งไปเอง เราก็แค่ดูลมเฉยๆเดี๋ยวมันวิจารณ์ไปเองของมันก็คือเรามีสติดูความคิดไงดูเสียงที่มันปัด เสียงที่มันปั่นว่าให้เราแบบทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่าไปเชื่อมันนะ แต่คนส่วนมากชอบไปเชื่อมัน <laughs> เวลาตากระทบรูปเห็นอะไรไม่ถูกใจปุ๊บวิจารณ์เลยปั้ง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 นั่นก็คือท่านเสือกไง เสือกเรื่องของคนอื่นท่านก็เท่ากับว่าท่านสร้างกรรมไปแล้วนั่นแหละสร้างกรรมเพิ่มขึ้น บางทีครูบาอาจารย์บอกให้หยุดนะ หยุดอย่าไปวิจารณ์เขาอย่างเงี้ย คือแบบอารมณ์มันได้ไงความมัน <laughs> กิเลสตัณหามันมีไงยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วมันสนุกอย่างเงี้ย ก็ดูไว้นะครับเวลาเกิดขึ้นก็ดูลมหายใจตัวเองนะถ้าเราไม่สร้างกรรมไม่ไปพูดต่อหรือว่าไม่ไปเล่าให้ฟัง ไม่ไปเล่าให้ใครฟังต่อในเรื่องที่เราชอบหรือไม่ชอบเนี่ย เราก็จะผ่านตัวนั้นไปได้นะถ้าเราไปเล่าให้ฟังก็คือเราสอบตกนะ ก็อย่าทำนะ อย่าไปส่งจิตออกนอกนะครับดูลมไว้ก่อนนะเวลาเจออะไรที่มันจะวิจารณ์เขาอย่างเงี้ย อาจารย์พระอริยะท่านฟังเพลงท่านอิน ไปกับดนตรีหรืออารมณ์เพลงไหมคะ ก็อินนะมีทั้งอินและไม่อินนะ แต่การอินของพระอริยะเนี่ยมันจะอินแบบห่างๆนะมันไม่ได้อินเข้าไปหลงไหล เพ้อฝัน เหมือนปุถุชนนะ <laughs> คนละเรื่องกันนะครับอย่างผมฟังเนี่ยอย่างผมฟังเจฟานะผมฟังเจฟาผมก็ชอบเสียงเขาอะชอบเสียงเขาร้อง เพราะดีอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้อินจนแบบ ยังไงอินจนแบบหลงไหลอย่างเงี้ยมันไม่ขนาดนั้นอะมันจะมีอะไรแบบ มันจะมีระยะห่างของมันอยู่ทุกอย่างนะไม่ว่าดูหนังฟังเพลงหรือว่าทำกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเห็นตัวเองตลอดเลยมันจะไม่อินเข้าไป อย่างให้ผมมาเต้นอย่างเงี้ยมาเต้นแบบ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อ่ะเหมือนขี้เมาอ่ะขี้เมาพอเวลาเพลงออกปุ๊บแล้วก็แบบสามารถเต้นโยกโยกได้เลยเงี้ยถ้าพระอริยะจะทำไม่ได้นะ คือแบบดนตรีกับร่างกายมันไม่ไปด้วยกันนะ <laughs> คือแบบมันแยกออกจากกันเนี่ยมันจะไม่ไปด้วยกันนะแต่ถ้าเป็นแบบ การซ้อมเต้นหรือว่า กายบริหารหรือว่าแอโรบิกเนี่ยเขาจะมีท่าไงคือเราจะดูแต่ท่าเราไม่ได้แบบเต้นตามเพลงใช่ไหมเราจะดูแต่ท่านับ1 2 3เปลี่ยนท่าอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถทำได้นะ แต่ถ้าจะไปเต้นโยกโยกโยกไปเรื่อยนะทำไม่ได้นะระดับพระอริยะทำไม่ได้ สวัสดีค่ะอาจารย์หงเวลาฟังธรรมเริ่มจิตสงบเหมือนหูจะดับเหมือนได้ยินเสียงบุ้งบุ้งเหมือนกำลังดำน้ำค่ะ มันเป็นอาการแบบไหนคะหรือหนูเข้าภวังค์ หลับคะ กำลังดำน้ำอันนี้ นอนฟังธรรมเหรอ นอนฟังธรรมใช่ไหม ก็บางทีมันก็จะหลับนั่นแหละ <laughs> ก็มันจะเข้าภวังค์หลับนะมันจะเข้าพลังหลับมันก็จะแบบเบอร์นะ มันจะได้ยินอะไรเบอร์แล้วมันก็จะดับไปเนี่ยถ้าเราหลับแต่ถ้าเรากึ่งๆอ่ะกึ่งๆกลางๆแบบระหว่างมีสติกับไม่มีสติก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะเห็นอะไรก็ดูไปนะถ้าเราไม่สงสัยมันก็จะผ่านไปได้นะครับ ก็หมั่นสังเกตสภาวะตัวเองอะถูกนะครับแต่อย่าไปสงสัยแค่นั้นถ้าสภาวะการทางกายอะไรเกิดขึ้นอะถ้าแบบ ผ่านได้คือผ่านไปเลยนะไม่ต้องไปสงสัย มันก็จะเกิดอะไรมันก็เกิดไปนั่นแหละเราจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ากินเจไม่เบียดเบียนสัตว์นี่ได้บุญไหมครับ กินเจได้บุญไหม ผมว่าไม่ได้นะ <laughs> ถ้าในความคิดของผมนะไม่ได้บุญนะ แต่มันเป็นการไม่สร้างกรรมเพิ่มให้นั่นแหละ กินเนื้อสัตว์นะมันเป็นการไม่สร้างกรรมเพิ่มนะ แต่ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ห้ามนะ ยังไม่ได้ห้ามว่าห้ามกินเนื้อสัตว์นะ คือแบบ เราไปกินเนื้อเขาเพื่อให้เรามีพลังอย่างเงี้ยมีพลังในการทำงานมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เมื่อเราไปใช้เขาคืนอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ไปช่วยเขานิดหน่อยนิดหน่อยช่วยนั่นช่วยนี่อย่างเงี้ยเวลาเขามาเกิดเป็นคนแล้วอ่ะนะเราก็จะไปมีช่วยเขา สมมุติเขาเกิดมาเป็นขอทานเนี้ยเราก็ไปใช้เขาคืนอาจจะ ไปทำบุญกับเขาไงเขาเป็นขอทานเราก็ไปหยอดกระปุกเขา20 บาท40 บาท50 บาทอย่างเงี้ย ก็ค่าเนื้อที่เราไปกินเขาอะนะเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการช่วยกันแลกเปลี่ยนนะ ก็มันเลยไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมอะไรมากมายไงมันไม่เหมือนการฆ่านะ การกินเนื้อมันก็แบบแลกเปลี่ยนช่วยกันอะไรประมาณนี้นะสมมุติวัวตัวนึงเนี่ยเราแยกชิ้นส่วนไปอ่ะ ก็คือแบบ คนได้กิน200คนอย่างเงี้ยมันก็จะ พอเวลาเข้ามาเกิดเราคนทั้ง200คนเนี่ยก็จะไปช่วยเขา บางทีมันก็ พบใหม่เกิดมาก็เป็นการค้าขายกันเหมือนกันนะค้าขายกันอ๋อเขาเปิดร้านเราก็ไปซื้อของเขาบาท2 บาท200คนนี่ก็ไปซื้อเขาไปซื้อของเขา5 บาท10 บาทอะไรประมาณนี้มันแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะ คือมันไม่ได้เป็นบาปกรรมอะไรมากมายผมก็เลยว่ากินเจมันไม่ได้บุญนะ แต่มันเป็นการไม่สร้างกรรมก็แค่นั้นนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ ผมยังกินทุกอย่างเลย <laughs> ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ แต่ สั่งฆ่าไม่ได้นะ ก็กินเนื้อสัตว์ได้แต่สั่งให้เขาทำเมนูนั้นเมนูนี้ที่แบบ เอาสัตว์เป็นๆมาทำเงี้ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้ มันจะรู้ครับว่าทำไม่ได้ นั่งสมาธิมีอาการเหมือนตัวลอยมันคืออาการอะไรครับก็เป็น อัปปนาสมาธินะครับเข้าถึงอัปปนาสมาธินะ ตอนที่เรานั่งอยู่เราเห็นมัน กำลังลอยนะก็ดูมันเลยนะ ดูร่างกายมันลอยเลยนะก็คือแบบ ถ้ามันเกิดสภาวะนี้เนี่ยอัปปนาสมาธิเนี่ยให้ท่านทิ้งลมหายใจแล้วก็ทิ้งสิ่งที่มองอยู่ตั้งหน้านะ ก็คือทิ้งลมหายใจกับทิ้งสิ่งที่มองอยู่ข้างหน้าแล้วมาดูสภาวะทางกายที่เกิดขึ้น คือกายที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นภวังค์ของจิตนะมันไม่ใช่กายเราจริงๆนะก็คือถ้าเป็นกายเราจริงๆอ่ะมันจะไม่รู้สึกลอยไม่รู้สึกดิ่งไม่รู้สึกขยายหรือหดนะก็คือแบบถ้ามันเกิดสภาวะอัปปนาสมาธิขึ้นเนี่ยสมมติท่านมองข้างหน้าอยู่เนี่ยและอยู่ดีท่านแบบเหลือบมาเห็นร่างกายกำลังแบบเกิดสภาวะให้ท่านทิ้งลมหายใจทิ้งสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นสภาวะเกิดขึ้นนะให้ท่านดูมันลอยนะมันลอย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  มันจะมีลอยจนสุดทางนะท่านจะเห็นมันลอยจนสุดทางแล้วมันก็จะหยุด แล้วก็ดูจนกว่ามันจะกลายเป็นปกติ ก็อยู่ในสภาวะนี้เรื่อยๆให้นานที่สุดนะอยู่ในอัปปนาสมาธิให้นานที่สุด ก็ผ่านอัปปนาสมาธิบ่อยๆที่ผมบอกอ่ะ ก็จะเข้าฌานได้นะก็คือมันเป็นสมาธิขั้นลึกที่สุดละก่อนเข้าฌานนะก่อนถึงปฐมฌาน ก็ถูกแล้วนะฝึกต่อไปนะครับดีละ พ่อผมฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารนี่จะบาปไหมครับถ้าเจตนาเพื่อกิน ก็บาปนะ <laughs> ก็บาปนะถ้าจะให้ดีไปซื้อดีกว่านะ <laughs> ไปซื้อเอาดีกว่านะบาปน้อยกว่านะ ถ้าเรา เอามาทำเองมันก็สร้างกรรมกับเขาไปนะ คือถ้าเราเลือกได้ไงเราเลือกที่จะเสียตังค์ <laughs> เสียตังค์ดีกว่านะ ก็คือมัน อย่างที่ผมถ้าในมุมมองของผมนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราแบบจับมาแล้วก็ปิดชีพเองอย่างเงี้ยมัน จะมีกรรมต่อเรา ทางที่ดีปลูกผักดีกว่า <laughs> ปลูกผักสวนครัวหลังบ้านดีกว่านะดีกว่าจับสัตว์ มากินนะ อาจารย์ขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วเกิดเหม่อลอย ให้เรารู้ว่ากำลัง เหม่อหรือให้ดูมันกำลังเหม่อลอยเฉยๆค่ะ ก็ให้ดูมันเหม่อลอยนะครับก็คือถ้าเราไปเปลี่ยนสภาวะอย่างสมมุติเรากำลังเหม่ออยู่ก็คือเราไม่มีสติละ แล้วถ้าเราไปเปลี่ยนแบบดูลมปุ๊บแบบมันจะดึงครับมันจะดึงกลับมานะมันจะดึงกลับมาไวเกินไปมันจะเปลี่ยนสภาวะไวเกินไป ก็ถ้าเรารู้ว่าตัวเองกำลังเหม่ออยู่ปุ๊บก็ พอเราเห็นมันเหม่อปุ๊บแล้วค่อยๆดึงกลับมามีสติกับลมนะ ก็แบบนี้ถึงจะถูกนะอย่ากระชากนะ ก็ถ้าฝึกอยู่จะรู้นะว่ากระชากกับ ไม่กระชากต่างกันยังไงนะ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ ถ้าเหม่อแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมาให้มีสติ วิบากพระโมคคัลลานะโดนโจรที่ทำร้ายก่อนนิพพานจะได้รับผลกรรมไหม เพราะแรงวิบากกรรมของท่านผลักดันให้โจรทำอย่างนั้น หมายถึงคนที่ไปทำร้ายใช่ไหม มันก็จบกันไปนะมันก็โมฆะนะครับมันก็โมฆะนะ มันก็เขามาทำเพราะกรรมนะ เขามาทำเพราะกรรมมันจะโมฆะนะ มันต้องดูเป็นเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์หลายๆอย่างนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้มีเจตนาแบบล้างแค้นมันก็ไม่มีปัญหานะอย่างเทวทัตเนี่ยมันล้างแค้นนะ มันล้างแค้นมันก็เลยแบบมีกรรมไง แต่คนที่ไปทำองคุลิมานกับพระโมคคัลลานะเนี่ยมันก็โมฆะไปนะ ก็คือแบบกรรมมันสิ้นสุดที่ภพนั้นแล้วนะท่านก็นิพพานละ ก็เหมือนกันนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูไลฟ์กันในวันนี้นะ ก็ YouTube 7 Facebook 9 TikTok 14 <laughs> ตอนแรกที่เปิดไลฟ์มาขึ้นมาเท่าไหร่50กว่า <laughs> สงสัยจะแบบ อ๋อคนนี้เป็นใครเหรือเงี้ยแล้วก็ไหลผ่านเฉยๆ <laughs> มันเลยขึ้นมาไวนะ ก็ตอนนี้แบบ เหลือแต่คนที่ดูจริงๆละ <laughs> ไม่ใช่คนที่ไหลผ่านนะ งั้นผมขอดูหน่อยฌานสี่หน้าผมมีแผลก็รู้ไหม ไม่ได้ลบหลู่ท่านอยากหาอาจารย์ดีๆสักคน มันไม่ได้ดูอย่างนั้นนะ มันไม่ได้แบบ ก็คือแบบถ้ามีใครแบบมาให้ลองดูให้ทำนั่นทำนี่เนี่ย คือมันจะทำไม่ได้นะมันเห็นเป็นเรื่องไร้สาระไงมันไม่อยากทำไง แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในระดับฌานสี่ที่เขาแบบ มีฤทธิ์สูงแล้วแบบ ชอบเจอคนที่พิสูจน์อย่างเงี้ย เขาก็อาจ จะทายให้นะจะดูให้นะว่าท่านอยู่ไหนเป็นยังไงเนี่ย แต่สำหรับคนที่เข้าสู่ โลกุตระเต็มขั้นแล้วเรื่องพวกนี้มันไร้สาระนะ ก็คือแบบถ้าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ <laughs> ไม่ได้สนใจไงไม่ได้ต้องการให้ใครมาเคารพศรัทธา แค่แบบ ทำตามหน้าที่อ่ะผมไลฟ์ไปวันๆอ่ะใครจะศรัทธาก็แล้วแต่ไม่ศรัทธาก็แล้วแต่ ผมไม่ได้แบบต้องยักไว้ว่าเฮ้ยท่านจะต้องศรัทธาผมอย่าไปศรัทธาคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่นะผมก็บอกว่าผมเนี่ยแค่ระดับนี้ แต่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ระดับสูงกว่าผมมีตั้งเยอะท่านก็ ไปหาคนอื่นก็ได้ไม่ต้องมาสนใจผมหรอกนะ ถ้าจะให้มาพิสูจน์แล้วเชื่อเงี้ยคือแบบ มันไร้สาระอ่ะ ถ้าท่านอยากพิสูจน์นะ ให้ท่านปฏิบัตินะ ปฏิบัติตามที่ผมบอกเนี่ย ตามที่ผมบอกแล้วก็เวลาเจอสภาวะอะไรท่านก็มาถามผมแล้วผมก็จะตอบและให้ไปทำแบบนี้แบบนี้ ถ้าท่าน ทำตามที่ผมบอกได้มัน ถ้าท่านฝึกแล้วมันจะมีสภาวะอย่างที่ผมบอกก็คือแบบ มันก็ถูกต้องแล้วไงแต่ท่านจะเชื่อเองนะว่าผมจริงหรือไม่จริงก็แค่นั้นแหละ คือจะหาอาจารย์ดีๆสักคนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวท่านเองนะว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะ มันอยู่ที่ท่านเลือกอะอย่างที่หลวงตาสินทรัพย์บอกอะ ลูกศิษย์เป็นคนเลือกอาจารย์นะทุกวันเนี้ยไม่ใช่อาจารย์เลือกลูกศิษย์นะ ก็คือครูบาอาจารย์สมัยเนี้ยไม่ได้เลือกลูกศิษย์นะว่าต้องดึงคนนี้มาคือคนนี้มาอยู่ด้วยนะห้ามไปไหนนะคือมันไม่ใช่นะ ก็ลูกศิษย์เลือกอาจารย์นะสมัยนี้จะฝึกกับใครก็เลือกเอา ก็คนที่เก่งกว่าผมผมก็บอกไงหลวงตาสินทรัพย์ครูบาฉายพระอาจารย์ตะวันพระอาจารย์เป็ดเนี่ยเก่งกว่าผม ก็คือ ท่านจะเอาความเก่งของอาจารย์ท่านก็ไปหา สี่ท่านนี้ก็ได้ไม่ต้องมาหาผมก็ได้นะผมแค่แบบระดับหน่อมแนม <laughs> ก็ประมาณนี้นะลองพิจารณาเองนะว่าเป็นยังไงแต่ผมบอกว่าสี่ท่านที่ผมเอ่ยมาเนี่ยชาตินี้ท่านไม่มีทาง สึกออกจากการเป็นพระแน่นอนนะท่านจะอยู่ในพระเหลืองจนท่านหมดอายุขัยอย่างแน่นอนนะ ก็คือสี่ท่านนี้ยังไงก็ไม่สึกนะท่านสบายใจได้เลย ผมจะว่าผมรับประกันก็ไม่ได้ <laughs> ก็ผมเคารพทั้งสี่ท่านเนี่ย โอเคเนาะเข้าใจเนาะ อาการสำเร็จอริยะอธิบายสภาวะ นั้นได้ไหมคะหรือรู้เฉพาะตนคะ ก็คือสภาวะมันจะเหมือนกับตอนที่สำเร็จปฐมฌานนะ ใครที่เข้าปฐมฌานแล้วมันจะระเบิดออก มันก็ประมาณนั้นนะ แต่ความมีสติมันจะ แน่นกว่านะ กำลัง สมาธิมันจะแน่นกว่านะ คือแบบมันระเบิดแล้วมันจะแบบ มันจะเห็นทุกอย่างแน่นแน่นกว่าตอนสำเร็จปฐมฌานถ้าอยากรู้ว่า สภาวะนี้เป็นยังไงผมเล่าไว้ในคลิปนะไปดูในช่องแดงนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ว่าอาจารย์ให้พิมพ์ว่าหงส์ภาวนาแล้วก็เว้นวรรคว่า พระโสดาบันก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะขึ้นนะก็คือผมลงไว้2 ตอนนะผมก็เล่าสภาวะอย่างละเอียดเลยว่าทำไมมันถึงสำเร็จนะ ก็ไปฟังนะครับ ไหนละเอ่ย <coughs> ภาวะนิพพานคือไม่มีจิตไม่มีกิริยาจิต มีแต่เพียงสภาวะกระแสพลังงานใช่ไหมครับ มันอธิบายแบบนั้นไม่ได้นะผมเคยไปถามครูบาอาจารย์แล้วไงว่ามันคืออะไรสภาวะของนิพพานเนี่ย ท่านก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> อย่างอรูปภพอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าสภาวะมันก็เหมือนหลุมดำอย่างเงี้ย เหมือนหลุมดำเป็นอะไรลางๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น อรหันต์ที่ละสังขารไปแล้วเนี่ยมันอธิบายไม่ได้นะ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะ มันจะแยกออกจากกันเลยอยู่ น่าจะอยู่บริเวณที่ท่านละสังขารนั่นแหละก็แยกออกจากกันขันธ์ห้าก็แยกแต่ตัวสติเนี่ยจะไปอยู่ที่หนึ่งจะไปอยู่ที่หนึ่งจะแยกออกไปนะ จะไม่ยุ่งกับขันธ์ห้าที่อยู่ข้างล่างแล้วก็คือแบบเวลาจะใช้ก็จะมาดึงเอาจะใช้อะไรก็มาดึงเอานะมาดึงเอาขันธ์ห้าที่อยู่ ตรงที่ท่าน ละสังขารนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ รีโมท อะไรอะ วีวิ่งมีจริง คืออะไรเอ่ย ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก <laughs> ลองแปลมาก็ได้ครับถ้าเป็นคำศัพท์ผมไม่ค่อยรู้จักนะลองแปลมาเนาะ จะตอบให้นะถ้าเข้าใจความหมาย นั่งสมาธิจนได้ยินเสียงร้องไห้ต้องทำยังไงครับ ไม่ต้องไปสนใจนะได้ยินก็คือได้ยินนั่นแหละครับอย่าไปตามมันนะถ้าท่านไปสงสัยมันปุ๊บเดี๋ยวมันจะปรุงแต่งต่อ อาจจะเป็นเสียง ร้องไห้เสร็จแล้วจะเป็นแบบเสียงพูดคุยมาถามท่านโน่นนั่นนี่ก็อย่าไปเชื่อมันนะให้ท่านกำหนดสมาธิอยู่สิ่งเดียวนะ ถ้า ท่านกำหนดอยู่เนี่ยเสียงพวกนี้มันจะหายไปเองนะก็ไม่ต้องไปเชื่อมันนะอะไรเกิดขึ้นอย่าไปเชื่อมันครับให้ดูกรรมฐานที่เราฝึกเท่านั้นนะ เพื่อนผมสามารถย้อนไปดูอดีตและไปดูอนาคตได้แบบนี้เรียกว่าอะไรครับ ย้อนไปดูอดีตและอนาคต ถ้าเข้าฌานเป็นก็ทำได้นะ แต่ถ้าเข้าฌานไม่เป็นก็เป็นมโนนะ <laughs> มันต้องพิสูจน์นะมันต้องพิสูจน์นะ ถ้าคิดว่าทำได้หรือไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องพิสูจน์แต่ถ้ามัวแต่ไปดูมันก็ติดนะมันก็ติดในฌานนั่นแหละไม่วันๆไม่ต้องอะไรทำอะไรละไปดูเรื่องหวยไปดูเรื่องทำนายภัยพิบัติไง บางทีก็ไปดูอดีตไปทักคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยมันก็จะติดในฌานเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เป็นนะเมื่อก่อนผมก็เป็น แต่พอ ผ่านมันมาได้แล้วไม่สนใจ <laughs> ไม่ดูอะไรสักอย่างนะขี้เกียจ ไปตามเรื่องพวกเนี้ยตามไปก็ไม่หมดสักทีไม่จบสักทีนะ ก็ดูปัจจุบันดีกว่านะรู้ปัจจุบันน่ะดีที่สุดละ ตั้งแต่สอบถามเรื่องจะเริ่มนั่งสมาธิกับอาจารย์จนป่านนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ อะไรอะที่เราไม่มีมานะ มันก็ต้องพยายามนะครับ การเอาชนะใจตัวเองเนี่ย ยากที่สุดแล้วนะ ถ้าท่านทำได้เนี่ย ท่านก็จะสามารถหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ได้นะ ก็คือ ท่านยังไม่เห็นทุกข์จริงๆอ่ะ ถ้าท่านเห็นทุกข์จริงๆท่านจะทำอย่างแน่นอนนะ <laughs> อย่างผมอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้ทุกข์จะตายอยู่แล้วเงี้ย มีทางไหนที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ไหมอย่างเงี้ย ก็พอมาเจอวิธีนี้ผมก็ลุยเลยนะลุยเลย จะเดินสตินั่งสมาธิเดินจงกรมเพื่อเอาให้หลุดพ้นน่ะ เพื่อเอาให้แบบเอ้ยไม่เอาละความทุกข์บนโลกเนี้ยเบื่อละเงี้ย ถ้าท่านแบบยังขี้เกียจอยู่ยังไม่อยากทำแสดงว่าท่านยังไม่ทุกข์จริง ท่านก็อาจจะแบบ หลงระเริงอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงอยู่นะยังหลงในทางโลกอยู่ ยังไม่อยากปฏิบัติ <laughs> แต่คนที่พร้อมแบบ พร้อมมากเลยแบบต้องการพ้นทุกข์เนี่ยเขาจะแบบไม่ทิ้งการปฏิบัตินะเอาจริงเอาจังมากนะ ก็ลองเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองดูนะครับ ก็แค่เจริญสติมันจะไปยากอะไรใช่ไหม คือแบบลืมแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยกลับมาดูฐานกายมาดูลมอย่างเงี้ย มันก็ง่ายๆนะอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้น อาจารย์ตัดผมใหม่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะทรงผมใหม่นะ คือแบบประมาณ3 เดือนนะผมจะตัดครั้งหนึ่งอ่ะ ก็มัน ยังไงดีอ่ะมันโล่งดีมันโล่งดีนะถ้าผมเป็นคนที่เส้นผมหนา แล้วก็ผมมัน คือแบบ วันสองวันถ้าไม่ได้สระผมนะคือแบบหัวจะมันแล้วนะคือแบบ ต้องสระบ่อยๆยิ่งผมยาวนะมันจะมันแล้วมันจะคันหัวไว ก็ต้องสระบ่อยๆ ประมาณนั้นแหละก็คือแบบ ตัดปัญหาเลย <laughs> ตัดผมสั้น ตัดผมสั้นแล้ว ก็แบบสระผมเนี่ยมือมันจะไม่ค่อยคันหัว คนผมมันก็แบบนี้แหละ <laughs> คือแบบ มันจะหมักหมมง่ายไง เป็นเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยมันก็จะคันหัว ทรงนี้เท่ไหม <laughs> คือเมื่อไหร่ก็ตัดทรงนี้นะตัดมาเป็น10 ปีแล้วมั้ง ก็ไม่ตัดทรงอื่นละขี้เกียจร้านตัดผมก็เข้าร้านเดิมนะเข้าร้านเดิมมา10 ปีแล้ว <laughs> ไม่ย้ายร้านเลย เขาก็ยังอยู่นะร้านนี้ก็ยังอยู่นะ ขนาดผมย้ายมาอยู่ อีกที่หนึ่งแล้วผมก็ต้องกลับไปตัดร้านเดิมอ่ะร้านแถวบ้านแม่นะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรก็มีอย่างที่ผมบอกอ่ะการที่เราเลือกจะใช้บริการที่ไหนจะซื้อของอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีกรรมนะ ผมก็มีกรรมกับเขาอ่ะก็ต้องไปอุดหนุนเขา อุดหนุนอยู่ร้านเดียวเรื่องตัดผม <laughs> ร้านอื่นไม่ตัด ก็ทุกอย่างมันลิขิตไว้นะ